รวยมหาศาล มาก่อนร่วมใช้นามสกุลเดียวกัน คลังสมบัติสองสะใภ้ชมพู่และแพทริเซีย เห็นได้ชัดใครเหนือกว่า ก่อนวิวาทายาทหมื่นล้านอยู่ร่วมตระกูล ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานหมั้นระดับหมื่นล้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สำหรับคู่ของแพทริเซียกับเจ้าบ่าวโน๊ตวิเศษ งานวิวาห์จัดขึ้นอย่างอบอุ่น บรรยากาศภายในงานมีครอบครัวและญาติสนิทของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมงาน ฝั่งของทางเจ้าบ่าวนำทีมโดยคุณแม่และพี่ชาย อย่างน็อต วิศรุตและน้องพายุหลานชาย ส่วนฝั่งของเจ้าสาวมีคุณพ่อและคุณแม่ ด้านสะใภ้ใหญ่ของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์อย่างแม่ชมพู่อารยา ก็ได้โพสต์ภาพภายในงานและข้อความต้อนรับสะใภ้คนเล็กอย่างอบอุ่น หลังจากนั้นเจ้าบ่าวสุดหล่ออย่างโน๊ต วิเศษได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า thank you ครับ มาเธอชม ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากแฟนคลับมากมาย ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งสองสะใภ้นั้นเป็นนางเอกชื่อดังของช่องสามที่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการมานานทั้งคู่ แถมเรื่องของฐานะการเงินของทั้งสองสาวนั้นเรียกว่าไม่เป็นรองกันเลยทีเดียววันนี้เราจะมาเปิดคลังสมบัติของสองนางเอกคู่สะใภ้ที่ได้ร่วมใช้นามสกุลเดียวกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะได้เข้าประตูวิวาห์แต่งทายาทหมื่นล้าน เรามาดูกันว่าเธอทั้งสองคนนั้นร่ำรวยมากแค่ไหน และอีกช่วงชีวิตขาขึ้น สวยมากๆ และรวยมากๆ ต้องยกให้เลย ชมพู่อารยา มีลูกมีสามีแล้ว แต่ความงามความแรงยังไม่ลดลง ยังแรงได้อีก ผลงานปังๆตอนนี้ยังไม่มีแต่งานอีเวนต์พรีเซนเตอร์แน่นสุดๆ ต้องบอกเลยว่ารวยเละของแท้ รวมๆแล้วชมพู่อารยาโกยเงินได้ทะลุหลักร้อยล้านไปนานแล้ว ไม่ได้นับรวมกับเงินของน็อต วิศรุตสามี เพราะเธอคนนี้มีทั้งงานนอกวงการและในวงการ ที่เธอได้ทุ่มเททำแบบเต็มความสามารถ ชนิดที่ว่าแทบจะไม่มีที่เก็บเงินแล้วล่ะค่ะมาทางด้านของสะใภ้เล็กกันบ้าง แพทริเซีย กู๊ด เป็นสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ มีน้องชายหนึ่งคน อายุห่างกัน ห้า ปี ในวัยเด็ก แพทริเซียได้รับการเลี้ยงดูโดยคุณแม่และคุณยายชาวไทย และอาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ทำให้เธอมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยแบบสาวไทย แต่พออายุได้ แปด ขวบ จังหวัดภูเก็ตประสบสึนามิ เธอจึงย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ด้วยความที่เป็นเด็กหัวไวและใฝ่เรียน เมื่อเรียนถึงเกรดสิบ หรือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนนานาชาติ แพทริเซียจึงสอบเทียบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก แล้วสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนั้นเธอสอบติดถึง ห้า คณะด้วยกัน แต่ก็เลือกเรียนที่ตัวเองชอบและสนใจ นั่นก็คือคณะนิเทศศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาการจัดการการสื่อสารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเธอเรียนจบภายใน สี่ ปี ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปครองอีกด้วย นอกจากหน้าตาจะสวยโดดเด่นแล้ว แพทริเซียยังมีรูปร่างที่สูงเพรียวมาตั้งแต่เด็กๆ จนทำให้เธอได้ก้าวเข้าสู่วงการ และได้ขึ้นเป็นนางเอกดังภายในเวลาไม่กี่ปี แถมยังมีงาน มีเงินแบบเต็มกระเป๋าแน่นๆมาตลอด เรียกว่าทั้งสวยและรวยมากทั้งคู่จริงๆ